เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่งสามสี่ห้าใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอาไหม เอาไหม
หนึ่งเจ็ด
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาไหมวะเดี๋ยวพ่อปิดก่อนนะ
หนึ่งสองสามสี่สิบ
มันจะยี่สิบยังไงเอาปิดปิดก่อน ถ่ายวิดีโอไปให้แม่ดูถ่ายวิดีโอไปให้หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ต่อ เร็วปะหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกแปดเก้าสิบ
โอ้ไม่ได้ดูหนังเนี่ยวันนี้ นับใหม่ก่อน
หนึ่งสองสามสี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่อะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งหกหกแปดเก้าสิบ
หกเจ็ด
หกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
หกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ
เออ